ศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำรินำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชุดปฏิบัติการของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนำโดยพันเอกกิติเมธสกุลพัฒนดานำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานมาดำเนินการตรวจคัดกรองตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาที่บริเวณตลาดสดหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปฏิบัติการตรวจคัดกรองซึ่งเป้าหมายในการตรวจคัดกรองจำนวน หนึ่งพันสองร้อย รายครับสำหรับการลงพื้นที่ของรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาและนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเพื่อนำมาตรวจให้แก่พี่น้องชาวอยุธยาเป็นการควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างหากพบผู้ติดเชื้อจะได้รักษาทันที